เราสองคนไม่ใช่แฝดกันนะ
มี <laughs> โอ้โห ควานลูก ควานยองฮุนปาลูกบอลใส่หน้าพี่เลยก็ได้พี่โอเคปามาเลยลูกปามาเลย ดีมาก สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคอมีรันนี่ วันนี้รันไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับ
ทีน่าค่ะ ไม่ใช่แฝดกันนะ
<laughs> ใช่มีแต่คนทักว่าเป็นแฝดกันนั่นแหละค่ะรันก็ไม่ได้มาคนเดียวมากับพี่ทีน่านะคะ ซึ่งตอนนี้เราสองคนแล้วก็พี่ลูกเรือคนอื่นๆกำลังทำ channel ใหม่นะคะ ชื่อ channel ว่า
แอร์หาทำ
ก็คอนเทนต์เป็นไงคะเจ๊
คอนเทนต์ก็จะเป็นเหมือนรวมไลฟ์สไตล์ของแอนในแบบต่างๆนะคะ ก็มาตีแผ่เราใช้คำว่าแอร์หาทำเพราะว่าก็หากิจกรรมทำไปเรื่อยๆอ่ะเป็นแบบไลฟ์สไตล์ทั่วไปคือก็ไม่อยากใช้ชีวิตธรรมดาก็เลยลองแบบ
ใช่แล้ว <laughs> ไปเรื่อยๆก็
ไปเรื่อยๆดู
ก็จะมีแบบว่าแบ่ง part กันเนาะแบบอาจจะมีออกภาคสนามอาจจะมีแบบว่าไปติง
เป็นแอร์หาติ่ง
<laughs> ใช่แล้วแล้วก็อาจจะมีแบบพาเล่นเกมจีจอยทัวร์คาเฟ่ต่างๆนะคะก็ต้องรอติดตามชมนะ
แต่ว่าตอนนี้คอนเทนต์ในช่องก็จะมีแต่พวกเราสองคนนะคะ
ติ่ง <laughs> ใช่แล้ว
active เป็นพิเศษนะคะทำแบบทำตัวว่างกว่าชาวบ้านนั่นเอง
ค่ะวันนี้เราก็จะมา react เอ็ม วี ของ The Boyz นะคะ ก็คือรันอะโดนพี่ทีน่าเอา The Boyz มาให้ดู แล้วทีเนี้ยก็โดนน้องยองฮุนอะซื้อ <laughs> แต่ด้วยความที่แบบพอเริ่มตามไปด้วยเมมก็เริ่มน่ารักใช่ไหมก็จะเริ่มอ่ะไปหาน้องคิวบ้าน้องเอริกซอนอู จูยอนเฮยอนหลายคนเอาง่ายๆก็คือแบบเป็นวงกลมแล้วเนี่ยเลือกเมนไม่ได้จ้า
ก็คือสุดท้ายก็กลายเป็นว่าโดนตกทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่
สิบสอง คนเลย ความจริงอ่ะ ให้รันดู เอ็ม วี ของ The Boyz หลายๆเพลงแล้ว แต่ว่ารันยังดูไม่ครบ วันนี้ก็แบบเปิดเพลงมาในรถนั่งขับรถมากับจราจากสนามบินด้วยกัน แล้วก็มีเพลงหนึ่งดังขึ้นมาแล้วรันก็แบบไม่เคยฟัง
อยากดู เอ็ม วี เพลงนี้เลยอะ
ก็เพลงนี้ก็คือเพลง Right Here นะคะ
Right here
ก็จะพารันไปดู เอ็ม วี เพลงนี้กัน
ไปดูกันเลยค่ะ โอ้ยน้องควานน่ารัก โอ้ย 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 ชอบน้องควานอะเต้ ถึงก็ต้องกอดเลยอะ โอ้ยน้อง โอ้ยไอ้ดื้อของมามี รู้โพหมดเลย โอ้ยน้องฟัง อ่า อุ้ย อุ้ย
มีคนโดนน้องฮวันซื้อละ
น้อง แต่เพลงนี้มันก็ยังมีความน่ารักอยู่ไงมันก็ไม่ได้แบบว่า
อืม
หวีดลืมเหมือน จนปนใจ
ก็ตอนนั้นแบบยังแบบเด็กๆอยู่เลยเนาะ
โอ้ยน้อง ใช่ ยังเด็ก
เพลงนี้น่าจะประมาณปีปีสองพันสิบแปดก็สองปีที่แล้ว
ๆเออดูคือเพลงนี้ดูเป็นน้องดีอะเด็กซนๆเท่ๆ
เออ
โอ้ยดื้อลูกแม่ <laughs> ใช่ซอนอูเป็นเต้าดื้อของเรานะคะ อ่า โอ้ย อันนี้คือท่อนที่เจบอกใช่ไหม
ใช่ เออ
โอ้โหควานลูกควาน โอ้ย จงหุ่นปาลูกบอลใส่หน้าพี่เลยก็ได้พี่โอเคปามาเลยลูกปามาเลย
เราต้องใจเย็นๆเนาะ
โอ้โหโอ้ยน้องชานที
นี่ค่ะ
เย่เย่ ได้เย่
นี่คือคนที่เพิ่งฟังที่แบบ ดูเอ็มวีเป็นครั้งแรกนะคะ
เพิ่งได้ดูเอ็ม วีใช่ ฟังเพลงครั้งแรกก็ในรถเมื่อกี้แต่คือร้องได้แล้วอ่ะเพลงน้องคิดถึงว่า น้องฮวัน นานา นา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 
เออน้องคิวยูโรแดนใส่พี่
โอ้ย โอเคจริงๆไม่น่ารีบขึ้นมาเลยเนี่ย
Right here
โอ้ย วัยกำลังแบบว่าวัยเด็กซนอะไม่ได้ออกแนวแบบต้นใจขนาด Stellar แล้วก็ไม่ได้แบบเด็กผู้ชายเหมือนเพลงเดบิวต์แล้วอะคือมันอยู่กึ่งกลางแล้วมันดูเป็นแบบวัยน้องสุดๆเลยอะแล้วแบบน้องวันดีมาก
ไม่ต้องถามนะคะว่าดูแล้วรู้สึกยังไงเพราะว่าดูมาแล้วกี่รอบดีกว่านี่ก็คือนับไม่ได้นับครั้งไม่ถ้วนอยู่แล้วก็อย่างที่บอกว่านี่ก็คือเป็น The B อยู่แล้วนะคะน้องแบบน่ารักมากนี่คือตามน้องมาตั้งแต่แบบก่อนเออก่อนเดบิวต์
เดบิวต์เลยไหมอะ โอ้
อ่ะเดี๋ยวพารันไปดูอีกเพลงนึง
A few moments later.
ไปค่ะ เดี๋ยวนะทำไมมีวิ่งถอยหลังล่ะ
คนแรกไง
โอ้ย
ออนเดย์อ่ะ
ดื้อเรายังเป็นเด็กเด๋ออยู่เลยอะ โอ้โหจุยอน โอ้ย
เจอกันหล่อมาก
โอ้ย หล่อ
โอ้โห คือฆ่าตายเลยอ่ะโผล่มาสี่คนแรกคือแบบหล่อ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 
เนี่ยสนุกนางร้องเพลงเพอนะ
ใช่ไง น้องเป็นแรปเปอร์ที่ร้องเพลงเพราะ แต่นั่นแหละน้องเข้าค่ายมาด้วยการร้องเพลงนะคะ
เอ้ย เอ้ย
เอลิก
โอ้ยฮวัน โอ้ย แว่
น่ารัก้
โอ
ปลุกความเป็นแม่ในตัวคุณ อุ้ยแต่ซังยอนดูแบบ
ผู้ชายอบอุ่นอะ
เขาจะ
ไมโครเวฟบอย โอ้ยแล้วก็แล้วก็เป็นช็อตที่อะไรนะเขาเรียกอะไรพ่อแม่วงอะตะแก
โอ้ โห ใช่
โอ้ย โซกาโลหืม เอาฉันไปทอดทอดเลย
มีคนโดนน้องควันตกมีคนโดนน้องควันซื้อ
เศร้าอ่ะ เอ้ยน้องปัง แต่ก็ยังใจเต้นกับน้องปังอยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีซีนให้เต้นกว่า
พอเป็นซีนเต้น น้องคิวเด่นจริงๆนะ
โอ้ยเรื่องเต้นต้องยกให้เลยอ่ะ
อืม ไม่ต้องทอดแล้วค่ะฝังเลยฝังไปเลย แล้วก็โยนรูปน้องปังมาเยอะๆ โอ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ย
เออ
เอลิกลูก โอ้ยมีแนะนำชื่อด้วย โอ้ยฮวาน น้องคิว เย้ยองฮุน โอ้ยแต่แต่ตอนนั้นจูยอนหล่อจริง
ตอนนี้ก็หล่อ
โอ้อันตอนนี้เหรอ daddy อะแบบไม่ไหวแล้ว โอ้ยน่ารักจังอะรู้สึกแบบน่าจะเจอเขาไวกว่านี้จริงๆนะ
บอกเลยนี่ก็รู้สึกแบบคิดถูกที่ตามตั้งแต่แรก ตามตั้งแต่ตอนที่น้องฮังยอนไม่ติด line debut ใน
อื ม
Produce season สองอะค่ะ ก็เลยตามมาดูว่าวิน้องมีวงก็เลยไปดูรายการหนุ่มดอกไม้นะคะ
อ่ะ หนุ่มดอกไม้ที่เขาเปิดร้านอาหารใช่ไหม
ที่เขาเปิดร้านอาหาร น่ารักมากคือถ้าใครมีโอกาสแนะนำให้ไปดูรายการนี้น่ารักมาก
ใช่ ชอบอ่ะ ของน้องจูอ่ะโดยเขียนว่าอะไรนะ กินมากกว่าสัตว์ <laughs> เนาะ
เจ้าจูฮังยอนนะนะเห็นไหมนี่คือแบบเป็นภาพตอน pre debut โหงานดีขนาดเนี้ย
ใช่ แล้วตอนเนี้ยถ้าใครไปดู Stealer นะ บอกเลยว่าจอด จอด จอดเลยค่ะคุณพี
แนะนำนะคะ
่
ลองดูเพลงนี้แล้วลองดู Stealer ต่อนะคะมันควรจะได้เห็นภาพและเห็นพัฒนาการของน้องอย่างชัดเจนด้วยนะคะ
ใช่
มีการเติบโต สาม ปีผ่านไป
หรือจะดูเป็น React ในช่องแอร์หาทำก็ได้นะคะ <laughs> ขายของขายของขายของ
<laughs> ขายของนิดนึง
นิดนึงแหละ ค่ะสำหรับวันนี้คลิป reaction ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับ The Boyz ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด like กด share กด subscribe แล้วก็ฝากช่องใหม่อย่างแอร์หาทำด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและ
หาทำ
สวัสดีค่ะ
อันยอง
อันยอง